หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับเวลาต่อปลั๊กสามตาแบบมีกราวปลั๊กตามบ้านทั่วไปแบบนี้นะครับ เวลาปอกสายไฟหรือว่าจะจำสายนี่เราต้องปอกสายแค่ไหนนะฮะมันถึงจะพอดี นะครับ ไม่สั้นหรือไม่ยาวเกินไปนะครับ ปลั๊กพวกนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่นะครับเป็น L เป็น N เป็นกราวนะครับ พวกนี้นะครับด้านหลังก็จะบอกไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้ L N และก็กราวนะครับ ในการปอกสายนะครับใส่เข้าไปในช่องตอนจำสายพวกนี้นะครับ เราก็ต้องตัดให้ขนาดพอดีนะครับ แล้วก็ปลั๊ก แบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาจำเข้าไปแล้วนะครับมันดึงออก ไม่ได้นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เราก็ต้องมีวิธีดันล็อกออกมาเวลาอาจจะเสียบผิดช่องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อกันก่อนนะครับการจำสายก่อนนะครับว่าเราจะต้อง อตัดสายประมาณไหนแค่ไหนนะครับถึงจะพอดีกับในการใส่ช่องอันนี้ นะครับ หลายท่านบางทีอาจจะคุ้นเคยก็คือเห็นแล้วก็ กะประมาณเอาเลยนะฮะ ถ้าที่ทำประจำ ก็จะกะประมาณเอาก็จะได้แต่จริงๆแล้วมันมีตัว mark อยู่ไว้สำหรับวัดตัดสายนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยัง ไม่ถนัดนะครับ มันจะมีตัวตรงนี้นะครับ เป็นตัว mark อยู่ mark นี่ครับ เวลาเราจะตัดสายมันจะมีร่องให้อยู่นะฮะ ก็เวลาตัดก็จะตัดประมาณวัดมาประมาณแค่นี้นะครับประมาณนี้ นะฮะ นี่ที่เราวัดไว้นะครับก็ตัดประมาณนี้นะครับ นะฮะ มันอาจจะวัดไว้ทุกอันเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ จริงๆแล้วมันคาดเคลื่อนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ นะครับคาดเคลื่อนนิดหน่อย ก็ยังได้อยู่นะครับไม่มีปัญหา นะฮะ อันนี้ในการจ้ำมันมีอยู่สองช่องนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าต้องจ้ำทั้งสองช่องเลยหรือเปล่านะฮะ จ้ำช่องเดียวได้ไหมนะฮะ จริงๆแล้วจ้ำแค่ช่องเดียวก็ได้ถ้าเราใช้แค่ ชุดเดียว นะครับ ถ้าเราใช้ชุดนี้ชุดเดียว ก็จ้ำแค่ช่องเดียวนะครับ อันนี้ปอกสายแล้วนะครับแล้วก็จ้ำเข้าไป ในรูนะครับแล้วก็ดันนะครับ ดันลงไปให้แน่นอย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ดันแล้วมันก็จะล็อกเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันตัว L นะฮะ แล้วก็ดันลงในร่องนะครับ นะฮะ ก็ดันลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับ มันก็จะพอดี นะครับ ช่องที่เหลือไว้สำหรับเราจ้ำ เพิ่ม ไปใช้งานอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เขาทำเผื่อไว้ถ้าเราจะต้องจ้ำ เพิ่มจุดก็มาจ้ำจากช่องที่เหลือนี้ไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ อย่างที่แจ้งไว้นะครับตัวนี้เวลาใส่แล้วมันจะล็อกนะครับ ถ้าเกิดท่านใส่ผิดหรือต้องการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ก็สามารถดึงออกได้นะครับ โดยเราจะใช้ตัวเนี่ยไขควงอะไรได้แหย่ไปในช่องนี้นะฮะมันจะมีช่องอยู่นะครับ แหย่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ดันนิดนึงนะครับ ดันข้างนี่ครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แหย่ลงไปตรงๆแล้วก็ดัน อย่างนี้นะครับจะมีเขี้ยวสีขาวๆนี่อยู่นะครับ แล้วก็ดันเขี้ยว ตัวนี้เป็นตัวปลดล็อกนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ดึงออกได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป นะฮะ ก็มีแค่นี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับการวัดก็วัดมาร์กตามนี้นะครับ ผิดพลาดเล็กน้อยได้ไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ นะฮะ แล้วก็ใส่ นะฮะเวลาใส่แล้วก็ดัน เข้าไปให้แน่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับก็เอาไปประกอบใช้งานกันได้เลยนะครับในการ ต่อจ้ำสายนะฮะ ในการวัดระยะไม่รู้ว่าจะวัดเท่าไหร่นะครับก็ใช้ตัว mark อันนี้ใช้ได้งานได้เลยนะครับ ก็จะพอดีกับตัวปลั๊ก ที่เขาทำมานะครับโอเคสำหรับการ ตัดต่อจ้ำสายจ้ำปลั๊กนะครับก็แนะนำกันเพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ